สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมตังทอนเด็กดีเอง วันนี้ผมจะมาเล่น ซิกแมน มันกึ่งสติ๊กแมนมือกึ่งไม่ใช่ซิกแมนอ่ะ ขอเรียกว่าซิกแมน ซิกแมนเฉยๆด้วยกันอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่บอกว่า นะครับ เวอร์ชั่นโคตรเหี้ยนะครับก็จะเป็นเวอร์ชันหน้าคนนะครับ อ่านนะครับ ตัวละครก็มีหนึ่งสอง สองสี่ หก แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดมีสิบเจ็ดตัวเนาะ อ่าเลือกเป็นตัวนี้ด้วยกันครับ เอาอันอ่า เป็นหมวดเนื้อเรื่องนะครับ โอ้โหโอ้โหกูต่อยไม่ทันเลยเนี่ย โอเค ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับก็ติดอะไรหลายๆอย่างก็ไปเที่ยวมา เพื่อนก็มานะครับก็ไปเล่นกับเขานะครับก็ เกมเนี้ย ก็ไม่ได้ลงทำคลิปเกมนี้มานานแล้วนะ ใครที่รอคลาสไนเบอร์ก็ รอก่อนนะครับก็ รอก่อน ผมจะเล่นตาเดียวนะครับก็ แป๊บเดียว โอเคนะครับ มัน มันแปลกๆแปลกๆเนาะ มันแปลกๆอ่ะ โอเคแปลกๆ อ่ะ อันนี้เป็นโหมดหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมี ผมจะเอาแฮก ผมจะเอาคนนี้กับคนนี้นะ แฮกเกอร์ ด่านไหนดี อันนี้ด่านนี้แล้วกัน โอเค มาครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็สิบสามคนด้วยนะครับ สิบสามคนแล้ว ก็ติดขอติดให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็ นะครับ ขอคนดูกันเยอะๆนะครับ ผมขอคนดูสัก สิบสามคนแล้วกันเนาะ
Round two.
อืม โอเค ในสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ่า พาหน้าจะเกมอะไรก็คาสไนเบอร์ ชักกี้ชาร์ดิเวอร์ชันเกมยันเดเละหรือเกมนี้นะครับ ก็รอดูก่อนนะครับ ส่วนพวกคอนเทนต์นะครับ ก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมติดติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทำให้ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอคนดูกันเยอะๆนะ